อัปเดตนะจ๊ะบ้านใหม่ค่ะจะบอกว่าตอนนี้คือถ้าสายตาพี่โยนี่คือกี่เปอร์เซ็นต์
สามสิบ
โอเคโดยประมาณสามสิบบวกบวกแล้วกันวันนี้ที่มาเนี่ยคือเนื่องด้วยนัดประชุมทุกเดือนเราต้องนัดประชุมทุกเดือนนะคะบันไดมีปัญหานิดหน่อย
ปัญหาจากความแบบมูเตลูของแม่ไงแค่นั้นเลย
ก็คือบันไดต้องเป็นบันไดขี้บันไดคู่คือบันไดผีบันไดขี้คือบันไดคน
ผีอะเขาลอยกันแล้วเขาไม่เดินมัน
คนที่ตอนแรกอะนับกันก็คือช่างกับแม่เนี่ยเข้าใจตรงกันว่านับสามขั้นที่เหยียบเนี่ยคือ
เขาโกรธอะไรแม่เปล่า
เหยียบนี่ก็คือบันไดละแม่ก็บอกว่าเหยียบก็คือบันไดแต่วันนี้คือที่ช่างอธิบายคือไอ้ที่เหยียบอะแรกที่แม่บอกว่าเป็นบันไดของเขาคือชานพัก
ก็ใช่ไงก็แม่พูดว่าเหยียบนับเป็นบันได
ใช่
เหยียบนับหนึ่งถูกไหม
เหยียบนับหนึ่ง
เพราะฉะนั้นอ่ะเขาไม่ผิดเพราะว่าแม่บอกว่าเหยียบนับหนึ่งนั่นแปลว่าหนึ่งสองสามสี่ห้ามันจะกลายเป็นบันไดสี่ชั้นพักหนึ่งแล้วแม่บอกว่าเหยียบคือบันไดเพราะฉะนั้นอ่ะเขาอ่ะทำถูกแล้ว
ในความหมายของแม่ก็คือก้าวขึ้นไง
นั่นไงแม่ผิดไง
ง่ายๆวันนั้นนะคือแม่ไม่ละเอียดอย่างคือเอาคำว่าบันไดเนี่ยก็คือลูกบันไดจะต้องมีความเท่ากันแต่ถ้าจะมีแบบว่าหนึ่งขั้นที่มันใหญ่กว่านั่นคือเขาเรียกชานพักตอนนี้ก็เลยเอาตามเดิมเลยก็คือเป็นบันไดสามขั้น
ก็เลย ก็เลยต้องถมชานพักขึ้นมาให้เท่ากับบันไดขั้นแรกเพื่อที่จะนับเหลือหนึ่งสองสาม
ปรับ step ปรับ step ให้ได้สามขั้นให้ลงตัวมันอยู่ประมาณสิบห้าเซนแล้วก็ซีเรียส
โอ้ย
ซีเรียสเรื่องความกว้างของบันไดด้วยก้าวแรกกันก้าวเข้าบ้านเนี่ย
ไม่ใช่เพราะว่าเราตีนใหญ่ไงบ้านเรา
ปึ๊บ ถูกด้วยบ้านที่บ้านเป็นบ้านเท้าใหญ่ไงบันไดจะต้องมีความเหลือเวลาก้าวเท้าลงไปปุ๊บเนี่ยบันไดต้องเหลือเพราะจะสื่อถึงความเหลือกินเหลือใช้แต่ว่าถ้าเหยียบไปปุ๊บเนี่ยเท้าจะสุดบันไดเลยอันนี้คือโหทำมากินแบบ
อันนี้ศาสตร์ไหนเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่ามีเยอะอ้าวอาจารย์อาจารย์ยังบอกเลยเหลือเหลือไว้เกินเกินไว้อะดี
สรุปประตูบ้านสีอะไร
ประตูบ้านเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
สีอะไรไม่หนูกับน้องตกลงกันแล้ว
เธออยากได้สีดำใช่ไหมล่ะ
ถูกต้อง
เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ฉันถามอาจารย์มาแล้วไง
เออ
ถ้าเธอเชื่อเรื่องนี้ฉันถามอาจารย์มาแล้วอาจารย์บอกว่าสีดำดีมันดึงดูดแล้วก็สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์แล้วมันอยู่ประตูใหญ่หน้าบ้านมันจะดึงดูดทรัพย์เข้ามา
นี่จะบอกว่าตอนที่มาทำตอนที่มาดูเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยคือโครงไม้มันอยู่เยอะใช่ไหม
ใช่
แม่ดูว่าเล็กอะ
แต่ว่าฉันขอพูดอย่างหนึ่งวันนี้มันนี่ห้องน้ำฉันเล็กมากเลยอะส้มเช้งห้องน้ำฉันมีแค่นี้มันเล็กเนี่ยห้องน้ำมีแค่เนี้ย
เฮ้ยเธอเปิดประตูเข้ามาเนี่ยเธอจะอิสปาอิสปูดตรงนี้เนี่ย
ถูก
กว้างขนาดไหนแล้วเนี่ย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 และนี่เธอนี่คือมันคือ shower
อ่ะเธอคิดดูภาพ shower นะ
อ่า
นี่คือกำแพงนะ
ครับ
นี่คือต้องกระจกกันนะ
อ่า
ฉันยกแขนสับผมก็ตึกแล้ว
ไม่ตึกมันมีมาตรฐานของมันอยู่
เนี่ยมันไม่ได้แล้วเนี่ย
เราจะมาโพสท่าในห้องน้ำหรือไงล่ะ
มันไม่ได้อะห้องอาบน้ำมันเล็กมาก
ได้ไม่เล็ก
เล็กในชักโครกในอ่างอาบน้ำไอ้ในอ่างอ่างล้างหน้า
นี่ นี่
เออเล็กไหม
โหเธอเห็นอ่างล้างหน้าญี่ปุ่นป่ะแค่นี้เอง
ฉันอยู่ประเทศไทยเนี่ยคือปัญหา
มันมันไม่เล็กเลยทำไมระหว่างเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเดินเข้ามา
ไม่อันนี้คือห้องฉันอยู่
นี่ทางเข้าห้องหยกมาหนึ่งปึ๊บปึ๊บนี่ก้าวประตูเข้ามา
เออ ห้องนอนอยู่ตรงนี้แล้วก็ห้องแต่งตัว
ใช่
ห้องห้องทำงาน
ทำงาน
ห้องหนูมัน final ตรงไหนอะเสานี้ใช่ไหม
เออห้องใหญ่มากคือห้องหยกกับห้องคิมเท่ากันเป๊ะเลยคือตอนแรกที่ออกแบบมาเนี่ยมีหนึ่งห้อง
ห้องหนูเล็กกว่า
อ่ะตรงนี้เป็นห้องน้ำแขกตรงนี้เป็นครัวจ้ะนี่อันนี้ทำ cooking เล็กๆน้อยๆจริงๆแล้วว่าตาม step นะถ้าประตูตรงนี้ไปอยู่ตรงนู้นตามตามแบบเดิมนะอันนั้นคือเขาเรียกประตูชู้พอเข้ามาปุ๊บด้านขวาด้านขวามีประตูออกเนี่ยเขาเรียกประตูชู้หนึ่งคนในครอบครัวเนี่ยเขาบอกไม่ดี
โอ้ทุบทิ้งเลย ทุบประตูทิ้ง
<laughs> ตรงนี้เป็นบาร์ตรงนี้เป็นโต๊ะทานข้าว
โชคดีนะไม้มันยังไม่ได้รื้อไม่งั้นจะพาไปดูห้องแม่โอ้โห
โต๊ะทานข้าว
คนเป็นบ้านคนได้หลังหนึ่งอะห้องนอนแม่คิดว่าขนาดพอๆกับแบบทาวน์โฮมหลังหนึ่งอะตัวอ้วนสระว่ายน้ำก่อนสระว่ายน้ำใหญ่มากตอนแรกบอกว่าจะเอาเป็นบ่อปลาพอเล็กๆแต่สุดท้ายสระว่ายน้ำใหญ่มาก
สระว่ายน้ำคือกว้าง
กว้างห้าเมตรยาวสิบเมตร
ตกลงสระว่ายน้ำเป็นรูปหัวใจหรือว่าเป็นรูปแอปเปิล อ๋อเป็นเลขแปด
infinity ไม่ใช่อ่ะเป็นแอปเปิลเป็นลูกอะไรวะ
ตรงนี้ตรงนี้มันมีที่ยื่นออกมาด้วยตรงนี้ก็เพิ่มใส่จากุชชี่
เออ
อ่าจากุชชี่ก็เนี่ยก็เพิ่มตังค์ความลึกอยู่ที่เมตรห้าสิบถ้ามาตรฐานเขาก็บอกว่าสักเมตรยี่สิบพอแต่บอกว่าบ้านเราอ่ะตัวสูงบ้านเราก็คือว่ายน้ำเป็นทุกคนบ้านเราไม่มีเด็กน้อยก็คือขอเมตรห้าสิบแล้วกันคือมันว่าย
ไม่ร้านอ่ะ
เดี๋ยวต่อทำสัตว์เด็กให้
เอาไม่ร้านอ่ะ
ยัง
ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเป็นที่นั่งเป็นซากุชิคือใหญ่ขนาดที่คิดว่าจะไปส่งเป็นนักกีฬาไง
เผื่อมีใครแบบว่าชื่นชอบในการว่ายน้ำ
จริงๆก็คือเอาไว้แบบปาร์ตี้อะไรเงี้ยอยากลงมาให้เห็นว่าจริงๆมันสระมันใหญ่มากใส่น้ำลงไปมันก็น่าจะดูเล็กลงอะไรเงี้ยไปพาไปดูห้องแม่ดิ
ห้องคิมกับห้องหยก pattern เดียวกันเหมือนกันแต่ว่าหัวนอนแค่ปรับซ้ายขวาเท่านั้นเอง
ทั้งหมดอะในห้องอะคือมีสามห้อง
อ่า
แล้วก็ห้องน้ำเป็นห้องที่สี่แต่คือแล้วแต่เราจะสลับเรียงยังไงว่าเราจะเอาห้องไหนไว้ตรงไหนแล้วแต่เราเอง
มีห้องทำงานมีห้องนอนมีห้องเสื้อผ้า
ใช่แล้วแต่เราจะวางเอง
Walk-in closet
แล้ว walk in closet ใหญ่มาก
อ่ะ
ใหญ่กว่าห้องนอนแต่ว่าหนูเป็นคนบอกเอง
อ่ะ มันต้องเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วอะ
หนูหนูจะเอาห้องนอนจริงๆหนูจะเอาห้องนอนเล็กกว่านี้ด้วยแต่ว่าแม่ไม่ยอมไง
เอ้ยจะมองนี้มันมองไม่รู้เรื่องหรอกมั้งเพราะมันยังมีโครงเหล็กอยู่อะ
นี่มีโครงเหล็กก็เห็นเชื่อป่าวว่าใหญ่เหมือนบ้านคนมาดู
ห้องน้ำแม่ก็ไม่ได้ใหญ่เห็นไหมล่ะห้องน้ำอะ
โอ้โหกล้าพูดมากว่าห้องน้ำแม่ไม่ได้ใหญ่
ห้องน้ำแม่ก็ไม่ได้ใหญ่กว่าหนูสักเท่าไหร่หรอก
ห้องน้ำแม่ก็คือเท่าห้องนอนคอนโดอ่ะ
ก็ยี่สิบกว่าตารางเมตรแค่นั้น
เออใช่ไงคอนโดห้องนึงก็ยี่สิบสองตารางเมตรไงห้องนอนแม่เป็นห้องเดียวในบ้านที่มองทะลุไปเห็นสระว่ายน้ำ
เธออยากเห็นสระว่ายน้ำเธอก็เดินมาสิ
นั่นไงนี่แต่แม่เปิดมาตื่นมาเปิดมาฟิบเห็นสระว่ายน้ำเลย
เฮ้ยแม่มีม่านตรงนี้เหรอไม่มีเอาฉันสั่งปิดม่านก็ได้อย่างนั้นนะ
เนี่ยห้องนอนแม่แล้วก็ยาวไปถึงตรงนั้นอะตรงที่ตากล้องยืนอยู่เลยสุดขอบนั้นคือห้องนอนแม่
ไอ้นั่นคือ walk in closet
อุ้ยก็ใช่ไงรวมของห้องแม่ทั้งหมดอะใหญ่กว่าทาวน์โฮมอีกหนูว่าทาวน์เฮาส์ได้อะพื้นที่ใช้สอยบ้านทั้งหมดกี่ตารางเมตรสี่แปดแปดก็ห้าร้อยเห็นไหมหนูว่าแม่นสุดห้าร้อยตารางเมตรห้องแม่ก็ร้อยหนึ่งแล้วห้องครัวอีกร้อยหนึ่ง
เออ ร้อย
ห้องหนูห้องน้องห้องละห้าสิบที่เหลือก็ห้องโถงห้องครัว
แต่ถ้าเราอยากได้พื้นที่กว้างๆอย่างเงี้ยไม่ต้องกั้นห้องเลยเอาว่าล่ะเหมือนบ้านสมัยก่อนเปิดประตูเข้ามาก็คนละมุมละมุมเลยไหมล่ะ
ไม่เอาดิ อุ้ย น่าเกลียดมาก คาดการว่าโครงสร้างจะเสร็จภายในสิ้นปีนี้
อือหือ
โครงสร้างรวมพื้นที่ปิดเขาเรียกอะไรนะพวกอุปกรณ์ปิดผิวทาสีอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเสร็จภายในสิ้นปีนี้แล้วก็ตกแต่งก็บวกไปอีกบวกไปตามความเรื่องมากถ้า
ประมาณสักหกเดือน
basic ก็อยู่หกเดือนถ้าเราเรื่องมากก็อีกปีหนึ่ง
เดี๋ยวส่งแบบให้ดูว่าห้องนอนแม่เสร็จแล้วจะเป็นประมาณนั้น
ห้องโถงด้วย
แล้วก็ห้องโถง
อ๋อบ้านเรามีโดมนะโดมยังไม่ได้ขึ้นโครงสร้าง
โดมนี่จะบอกเลยให้มีโดมใช่ไหมพอข้างบนมีโดมข้างล่างมันต้องมีวงกลมอะไรเงี้ยเพื่อมันจะรับกับโดมตรงวงกลมข้างล่างที่พื้นนะเดี๋ยวไปให้ดูก็ต้องมีลวดลายนี่บอกแม่ไม่เอานะ
ทุกคนคิดดูมันเหมือนบ้านในละครบ้านคนจีนอะ
ฉันก็เลยไม่เอาฉันก็เลยเอานี่เลยสิบสองนักษัตรมาใส่เลย
อ๋อแต่ไอ้สิบสองนักษัตรหนูเป็นคนไปดูสวยอันนั้นมันสวยกว่า
แต่ฉันไม่เอา
เอา
ว่ามันไม่เข้าบ้านตลกอ่ะ
แต่ว่ามันสวยกว่านะ
บ้านเป็นสไตล์ฝรั่งอ่ะ
แต่มันสวยกว่า
บ้านมีโดมเข้ามาเออสิบสองนักษัตรนี่บ้านมูเตลูนี่หว่า
มูทั้งบ้านขนาดนี้แล้วตกแต่งก็คือมี built-in ลงเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอไปก่อน
จะเสร็จเรียบร้อยก็คิดว่าน่าจะเป็นกลางปี
กลางปีหน้าปีหน้าน่าจะเริ่มได้เข้ามาอยู่แล้วแต่ว่าก็คงจะมีแบบ
หกแปด อุ้ยหกเจ็ดอันนี้คือเฉพาะบ้านตรงนี้แต่ว่ายังไม่รวมบ้านที่เป็นตัว
แต่ว่า
L
คือพื้นที่
ด้านซ้าย
คือกั้นกันเขาเรียกว่าอะไรนะสังกะสีตรงเนี้ยเราก็คิดว่าบ้านเราสุดตรงนี้ใช่ไหมมาทุกครั้งเราก็คิดว่าอ๋อบ้านเรามีตรงนี้นะอ๋อไม่ใช่มีอีกตรงนู้น
สังกะสีไว้ ใช่ พ้นจากสังกะสีไปอะค่ะเราจะทำเป็นเรือนแบบเรือนยาวแบบนี้เรือนยาวนั่นก็คือด้านหน้าเป็นโรงรถแล้วก็ขยับมาก็คือเป็นเรือนพระเรือนพระเสร็จแล้วก็คือจะเป็นห้องห้องเก็บของของแล้วก็เรือนเมดแล้วก็ด้านหลังสระว่ายน้ำก็จะต้องมีอีกหลังหนึ่งหลังนี้เอาไว้ standby แบบรับแขกเวลาแขกที่แขกมาสวดมนต์ที่บ้านแล้วกลับไม่ไหว
Put your fucking hands up อะทุกวัน
แต่ว่าตอนนี้รายจ่ายที่จะเพิ่มขึ้นคืออะไรป่ะ
คือค่าวาย
ไม่ใช่
ทุกวัน
ไม่ใช่คือจะบอกว่าโรงรถที่เรา plan ไว้เราจะจอดรถกันกี่คัน
ห้า
เธอว่าพอเหรอ
ไม่พอ
มันก็เลยต้องเพิ่ม
ลงรถนะมีเท่าไหร่ก็ไม่พอตลอดชีวิตนี้ที่อยู่บ้านมานะเห็นไหมบ้านเขียวอะรถจอดอิเล็กเคขะมากทำทุกรูให้เป็นที่จอดรถให้ได้อะ
อืม อืมที่จอดรถก็เราก็กักไว้ว่าจะทำสักหก
เจ็ดเถอะ
หกคัน
ถ้าจะขึ้นมาหกก็เป็นเจ็ดเลยเอาเลขขี้ดิ
เออไม่เป็นไรลงรถไม่เป็นไร
คู่ผีขี้คนไงเอาเจ็ดคัน
ไม่ใช่ ขี้กูนี่แหละหกคันเดี๋ยวดูวาง pattern หน่อยว่าที่เราจะเป็นที่จอดรถเนี่ยช่องหนึ่งมันได้กี่กี่เมตรอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องคุยกับช่างอีกทีตัวนี้กำลังปรับเรื่องแบบอยู่
มีที่จอดรถแล้วแต่ว่าขอตังค์ซื้อรถหน่อยดิ
โอเคอะโอเคนะคะยังไงก็ฝากด้วยฝากติดตามแล้วกันนะคะ
ยังไม่จบยังไม่จบ
ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีที่จะเข้ามานะคะสนับสนุนได้ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านแอร์แล้วที่เรากำลังมองอยู่ก็คือการติดโซลาร์เซลล์หรือสามารถแบบมาดูกันได้ว่าคือจะสนับสนุนอะไรเรา
เฟอร์นิเจอร์ก็ได้
อ่า
อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้
นี่อ่อยเลยเสียงอ่อยเลย
ใช่
<laughs> ฝากด้วยแล้วกันนะคะ
แม่จบแล้วเหรอ
จ้ะ จบแล้วเออ
เอาห้องน้ำเพิ่มอะ เอาห้องน้ำเพิ่ม
พอแล้วฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะเดี๋ยวอัปเดตอีกสักสิ้นปีแล้วกัน
อุ้ยนานเกิน
นานเกินถ้ามันมีอะไรที่แบบ
เปลี่ยนแปลงเอ้ยมันเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างจากล่าสุดเราอ่ะคือมันเป็นภาพนั่งคุยอย่างเดียวถูกปะมาถึงตอนนี้ก็คือมันมีโครงสร้างอะไรบ้างแล้วก็
เปลี่ยนแปลงได้เร็วกว่า ชัดเจนกว่า ชัดละกำลังขึ้น
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอโดมมาแล้วกันโดมมาเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง
อ้าว แต่โดมมาแม่ไม่อยากเมาสิ
โอ้ยไม่อยากคุยกับแม่แล้วแค่นี้แหละบ๊ายบายทุกคน